สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากันที่ไร่ทิพเกษรนะคะ อันนี้เราก็พามาดูนะคะ ตอนเนี้ยทางจังหวัดระยองของเราอะค่ะ ก็กำลังเตรียมทำใบ และขณะนี้นะคะ ของไร่ทิพย์ก็ใบใบชุดที่สามเนี่ยค่ะ กำลังแตกยอดแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอใบชุดที่สามของเราเพสลาดนะคะ เราก็จะทำการใส่ปุ๋ยสะสมเพื่อเปิดตาดอกกันแล้วนะคะ ที่นี่ที่นี่ของเราจะเน้นธรรมชาตินะคะ เราจะไม่โฉบสาร แล้วก็ข้อดีของการที่เราไม่โฉบสารนะคะ ก็คือ เอ่อ เวลาตัดลูกแล้วเขาก็จะไม่โทรมนะคะ เราไม่ต้องมานั่งแก้ปัญหาเรื่องรากเป็นปมนะคะ แล้วก็มีหลายๆท่านนะคะ สอบถามกันมาว่า เอ่อ ไร่ทิพย์ทำยังไงนะคะ ถึงเขาแตกยอดพร้อมกันทั้งสวนนะคะ ก็หลักการง่ายๆของเรานะคะ ใบจะแตกพร้อมกันก็คือรากเดินพร้อมกันนะคะ ที่ไร่ทิพย์เลือกใช้ชุดคู่หูมหัศจรรย์ บวกกับปุ๋ยนวัตกรรมใหม่เป็นปุ๋ยออร์แกนิกอะนะคะ เป็นออร์แกนิกทั้งคู่เลยนะคะ ชุดคู่หูนี่เราฉีดลงดินนะคะ เทคนิคการฉีดลงดินอะนะคะ ก็จะฉีดหลังฝนตกหรือไม่ก็หลังจากการรดน้ำให้ชุ่มนะคะ เพราะน้ำจะเป็นตัวนำพาชุดคู่หูเนี่ยลงไปสู่ดินนะคะ พอเราฉีดชุดคู่หูลงดินเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใช้ปุ๋ยนะคะ นวัตกรรมใหม่นะคะ ซึ่งเป็นปุ๋ยออร์แกนิก กระสอบเดียวจบนะคะ ก็คือมันมีแร่ธาตุทั้งธาตุอาหารหลักรวมสิบ แล้วก็ธาตุอาหารรองนะคะ รวมทั้งหมด สิบหก ชนิด ไปถึงรวมไปถึงมีไตรโคเดอร์มานะคะ มีหลายๆตัวเลย มีจุลินทรีย์ตัวดีนะคะ ช่วยฟื้นฟูระบบดินระบบรากนะคะ เมื่อเราทำแบบนี้แล้วค่ะ ทั้งสวนเนี่ยก็จะแตกยอดนะคะ พร้อมกันเลยทำให้เราเนี่ยทำงานง่าย ทำงานง่ายหมายถึงการดูแลแมลงอะนะคะ เราก็จะฉีดแค่ตามระยะใบ ในหนึ่งชุดใบเนี่ยเราจะฉีดแมลงแค่ สามครั้งไม่เกินสี่ครั้ง ยกเว้นว่าช่วงที่เพลี้ยจักจั่นระบาดหนักหรือไรแดงลงหนักเนี่ยเราอาจจะเพิ่มรอบเข้าไปได้นะคะ ทำให้เราเนี่ยประหยัดต้นทุนในการฉีดยาแมลงนะคะ แล้วก็การฉีดแมลงทุกครั้งนะคะ ไร่ทิพย์จะใส่ชุดคู่หูลงไปด้วยเป็นการเติมธาตุอาหารให้กับเขาอะนะคะ อันนี้เรามาถ่ายตอนหกโมงเย็นนะคะ ทุเรียนสวนอื่นหลับนะคะ ของไร่ทิพย์ไม่หลับ นี่แหละค่ะ คือเคล็ดลับที่ทำให้ทุเรียนเราเนี่ยโตไว อย่างต้นเนี้ยค่ะ เขาอายุประมาณเพิ่งแต่งกิ่งไปนะ อายุประมาณ ห้า ปีเต็ม เข้าปีที่หกอะนะคะ ปีที่แล้วเนี่ยเราเอาไว้ลูกประมาณ หกสิบ กว่าลูกนะคะ ไม่เกิน เจ็ดสิบ ลูก แต่ปีนี้ค่ะ คือต้นเขาโตเร็วมากนะคะ กิ่งก้านเขาค่อนข้างจะสมบูรณ์นะคะ เขาก็อาจจะไว้ลูกได้เยอะเลยนะคะ เนี่ยต้นเนี้ยอยากให้ดูจริงๆ ถ้าดูในกล้องเราอาจจะไม่เห็นขนาดเนาะ แต่ตอนเนี้ยคือเขาต้นโตมากเลยอะถ้าเอาคนไปเทียบนี่ก็อยู่ที่ประมาณความสูงนี่ของอ้อยนี่จะอยู่ประมาณกิ่งที่หนึ่ง สอง สามนะคะ เนี่ยกิ่งเขาก็สมบูรณ์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ป่วย เนื่องจากเราเลือกธาตุอาหารที่ไม่เป็นเคมีนั่นเองนะคะ เนี่ยใบยังเขียวๆอยู่เห็นไหมคะที่ร่วงที่พื้นเพราะเพิ่งแต่งกิ่งกันไปนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูท้องกิ่ง เนี่ยค่ะ เราเพิ่งแต่งกิ่งกันไปนะคะ เทคนิคการแต่งกิ่งของที่นี่นะคะ ทำไมถึงกิ่งของเราเนี่ยถึงสามารถให้ลูกดกมากนะคะ เพราะว่าเทคนิคสำคัญคือการตัดกิ่งเนี่ยค่ะ เราจะไม่ตัดกุดไปจนถึงตาเขาแบบนี้ เพราะเมื่อไหร่เราตัดเขาจนเหี้ยนไปถึงท้องกิ่งแบบนี้ค่ะ เป็นการทำลายตาดอกเขาไปด้วย เนี่ยค่ะ พอเราทำเห็นไหมคะเนี่ย เนี่ยปุปิปุปิอยากจะออกเหลือเกินแล้วนะคะ ขนาดยังไม่ได้สะสมปุ๋ยตัวเปิดตาดอกนะคะ เนี่ยเห็นไหมเราเพิ่งแต่งกิ่งกันไป ก็เนี่ยค่ะ หนึ่ง สอง จริงๆความสูงของคนถ่ายเนี่ยอยู่ที่กิ่งนี้เนี่ย <laughs> กิ่งที่สองเองค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ เพราะว่าต้นเขาค่อนข้างใหญ่ แล้วก็เอามาให้ดูว่าเขาไม่ป่วยค่ะ เขาไม่มีความป่วยเป็นโรคท็อปอะไรไม่ลงนะคะ เพราะว่าเวลาเราฉีดลงดินนะคะ เราก็จะผสมตัวโมซ่ายับยั้งเชื้อราตัวนี้ก็เป็นออร์แกนิกนะคะ การที่เราเลือกทั้งอาหารพืชนะคะ ทั้งทางดินแล้วก็ทางใบเนี่ยเป็นออร์แกนิกอะข้อดี ข้อดีของเขานั่นก็คือ ไม่ทำให้ทุเรียนรากของเราเป็นปมอะค่ะ ตราบใดเมื่อเราใส่เคมีลงไปปั๊บเนี่ย ปฏิกิริยาพิเศษที่สวนทุเรียนอาจจะยังไม่ค่อยทราบกันก็คือรากของเราเนี่ยค่ะจะขดเป็นปม แล้วทำให้เราต้องใส่ปุ๋ยเคมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในการดูดกินอาหารเขาก็จะไม่เก่งเหมือนเดิม แต่เมื่อใดที่เราเลือกใช้นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นออร์แกนิก และตอนนี้ออร์แกนิกเนี่ยมันมีนวัตกรรมใหม่ๆนะคะ ซึ่งมันดีมากๆเลย มันมันช่วยให้ทุเรียนของเราเนี่ยไม่ป่วยด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้รากไม่เป็นปม พอรากเขาไม่เป็นปมเนี่ย เราก็จะมีผลต่อการดูดกินอาหาร รวมไปถึงระยะการไว้ลูกนะคะ การติดดอกออกผลเขาก็จะดี เวลาเป็นลูกแล้วเนี่ย เป็นลูกสักประมาณเนี้ยเขาก็จะไม่ค่อยร่วง แม้กระทั่งจะแตกใบอ่อนมาใหม่นะคะ เขาก็จะไม่ค่อยร่วง ก็เพราะว่ารากเขาไม่ได้เป็นปมนะ ไม่ได้ขดเป็นปม เขายังดูดสารอาหารไปเลี้ยงได้พอ แล้วก็ทางไร่ทิพย์อะค่ะ ก็จะมีเทคนิคพิเศษนะคะ เทคนิคพิเศษนั่นก็คือการให้อาหารโดยตรงนะคะ ในชุดคู่หูเนี่ย คุณสมบัติของเขาเนี่ยที่เราไม่ต้องใช้ยาจับใบนะคะ ก็คือมันเป็นระบบอีออน มันสามารถฉีดไปตรงไหนมันก็ดูดซึมตรงนั้น และในช่วงที่ระยะลูกเท่าไข่ไก่นะคะ เท่ากระป๋องนมเนี่ย เราก็จะมีการฉีดขยายลูกโดยตรงอีกนะคะ ใครที่ติดตามอยู่ก็เดี๋ยวเอาไว้มาดูกันนะคะ ทางแม่พิษเจ้าของไร่ทิพย์เนี่ยเขาก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ วันนี้อ้อยก็เอามาให้ดูกันเบื้องต้นว่าสวนใครนะคะที่ทำใบ แล้วแต่สวนนะคะ บางสวนเอาสองชุดใบ แต่ที่เนี่ยเผอิญ รากเดินดีนะคะ แตกใบมาแล้วชุดที่สาม นี่กำลังเป็นอย่างนี้เลย นะคะ เดี๋ยวพอใบชุดเนี้ยเพสลาดปุ๊บเนี่ยเราก็จะ สะสมอาหารด้วยการใส่ปุ๋ยนะคะ สูตรหลังสูง โดยเฉพาะทางไร่ทิพย์เนี่ยเราจะเลือก ตัวที่ไม่ใช่คลอไรด์นะคะ ซึ่งมันจะไม่ทำให้รากเป็นปม และมีผลต่อการไม่หลุดร่วงด้วยนะคะ ใครสนใจปุ๋ยตัวนี้ก็ลองทักทายสอบถามกันมาได้อะค่ะ มันเป็นปุ๋ยที่ต้องสั่งพิเศษเหมือนกัน เพราะส่วนใหญ่ตามท้องตลาดก็จะมีส่วนผสมของคลอไรด์เป็นปุ๋ยคลอไรด์ ส่วนใหญ่เลยนะคะ เราเลือกที่ไม่ใช่เนาะ หรือพวกไบโอคาร์บอเนตอะไรพวกนี้ก็จะดีกว่า นะคะ ถ้าคนศึกษาเรื่องปุ๋ยก็จะพอเข้าใจ แต่ว่าถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ ลองทักมาถามหรือโทรสอบถามได้นะคะ แม่พิษไม่หวงวิชาเลย หรือจะเข้ามาดูที่สวนมาปรึกษานะคะ ว่าเราใช้อะไรบ้าง นะคะ เราบอกหมดทุกขั้นตอนนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็เอามาให้ดูว่าใบชุดที่สามนะคะ เพลมาแล้ว แล้วก็เพสลัดปุ๊บเนี่ยเราจะสะสมนะคะ ปุ๋ย เพื่อเตรียมเปิดตาดอกกัน แล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ช่วยกันลุ้นว่าปีนี้เราจะทำได้ดกเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่านะคะ เพราะต้นไหนปีที่แล้วนะต้นไหนมีลูกนะคะ เขาดกทุกต้น แล้วปีนี้บอกเลยว่าใบปังกว่าปีที่แล้วนะคะ การสะสมอาหารก็ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ ที่นี่เราจะไม่ต้องเน้นว่าใบให้มันใหญ่เกินไปนะคะ เราเน้นธาตุอาหารที่มันสมดุล นะคะ มันมีผลต่อการติดดอก แล้วการรักษาลูกได้เหมือนกันนะคะ ประเภทใบใหญ่เกินไปอะไรเงี้ยค่ะ เราเคยทดลองทำแล้ว แล้วมันรักษาลูกไม่อยู่ อันนี้เป็นการคาดเดาเอง เพราะว่า เราลองเปรียบเทียบดูอะค่ะ ถ้าเป็นใบสักประมาณเนี่ย เนี่ยประมาณนี้เนาะ ไม่ต้องใหญ่เกินเนี่ย เวลามีลูกเนี่ย ไม่รู้เป็นยังไงนะคะ เขาติดดอกดีนะคะ ติดลูกดี แล้วก็ไม่ค่อยร่วงด้วย นะคะ น่าจะเป็นเพราะธาตุอาหารมันสมดุล ค่ะ แล้วก็ทำให้เราประหยัดต้นทุนไปเยอะเลยอะนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้เพื่อนๆชาวสวนทุเรียนนะคะ ลองปรับทัศนคติใหม่นะคะ การทำทุเรียนโดยไม่โฉบสารนะคะ เราสามารถทำได้ดกเหมือนกัน แล้วก็ต้นไม่โทรม แล้วก็ทุเรียนเนี่ยเขาจะมีอายุขัยที่ยืนยาวขึ้น แน่นอนค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ขอสวัสดีกันนะคะ สวัสดีค่ะ